สวัสดีครับ ผมออฟ ทรี ดี ครับ
สวัสดีครับผมแจ็คธรรมรัตน์นะครับ สนุกสนานนะออฟเป็นไง
มันครับเพราะว่าได้รับเกียรติจากอาจารย์แจ็คแล้วก็ได้เกียรติจากเอ่อ
มันมาก
Vintage Studio เนี่ยออฟนี่เป็น เอฟ ซี อาจารย์อยู่แล้ว
ไอ้ผมก็เป็น เอฟ ซี ออฟเหมือนกันเนี่ยเราช่วงนี้เราจะอวยกันเยอะๆหน่อย
แล้วก็เอ่ออาจารย์นี่เป็นไอดอลของทุกคนเป็นหนึ่งของผมด้วย
อืม
ได้รับเกียรติมากขอบคุณมากครับ
โอ้ผมไม่อยากจะเป็นไอดอลแบบนั้นเลย
ทำไมอ่ะ
เกรงใจคือเหมือนกับว่าพอพอยกให้เราเป็นไอดอลแล้วเนี่ยแบบว่าทุกคนจะต้องแบบฝึกจนเคร่งเครียดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ผมว่าแต่ก่อนผมเป็นอย่างนั้นผมเป็นเด็กบ้านผมเป็นเด็กบ้านนอกรู้จักอาจารย์แจ็คแล้วได้แชมป์มาแล้วแล้วรู้สึกว่าเราอ่ะมันห่างไกลจากจากคำว่าแชมป์โลกอ่ะแล้วอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำจนได้มีโอกาสเข้าประกวดในรายการของอาจารย์แจ็คหลายๆรายการ
<laughs> ใช่ไหม อ่าออฟนี่ก็ตั้งตั้งแบบประมาณสิบกว่าปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับเจอกันมาหลายสนามนะ
หลายหลายสนามครับมี Boss Competition
เออลืมไปเลย
นี่รายการแรกเลย
รายการแรกออฟ
อาจารย์แจ็คโทรมาที่สองนะครับโอ้โห ตื่นเต้นมาก
นะแล้วก็ได้ได้แชมป์ยามาฮ่า
ยามาฮ่าแล้วก็
อ่า
ไอเวเนส ตอนนี้ก็หันมาอีกทางนึงแล้วของผม
อืม
มาเริ่มทำสตูดิโอ
โอเคครับ
เหมือนอาจารย์แจ็คใช่ไหมครับ
ดีครับ ผมผมยังไม่เปิดเผยอะไรตอนนี้นี่ <laughs> อ่ะ
นี่คือไม่เปิดเผย
คำถามต่อไปดีกว่า <laughs> อันนี้เหมือนจะนั่งคุยกันมาแล้ว <laughs> ของผมก็จะเป็นกีตาร์ยามาฮ่านะครับเป็นรุ่น Custom Shop Effect วันนี้เอามาแบบเป็นเซตที่ใช้ประจำครับก็เป็น Line ซิก Helix แค่นี้เลยครับต่อ Direct เข้า Mixer ครับ
ส่วนของออฟนะครับง่ายๆเลยก็จากกีตาร์ Paul Reed Smith ใส่แจ็คหนึ่งเส้นแล้วก็เข้าที่ Kemper ง่ายๆเลยครับ
บุญหูได้มาฟังลำโพงชุดใหม่นะที่ว่าจริงๆก็รอฟังมานานครับชุดข้างหลังตัวนี้นะ พี เอ็ม ซี เราเล่นแล้วรู้สึกแบบมันมันสะใจนะมันคือจริงๆมือกีตาร์บางคนก็บอกว่ามือกีตาร์ไม่ชอบฟัง low อะไรเงี้ย คือกีตาร์ไม่มีย่านเสียง low จริงๆมันมีเนาะ
มีครับ
จริงๆแล้วแล้วเอาจริงๆก็แต่ละคนก็จะชอบไม่เหมือนกันนะสำหรับสำหรับผมก็จะมีความแบบ tightๆ punchy ใน low end นิดนึงอะไรเงี้ยพอฟังอุปกรณ์ชุดนี้ที่เล่นออกมาก็แบบสนุกสนานครับครับ
ส่วนออฟรู้สึกว่าทุกอย่างมันออกมาตรงตามที่เราที่เราคิด
อืม
dynamic ตรง low end ก็ถึงทำ backing track มาเรารู้แล้วว่า
อืม
sound มันจะเป็นยังไงเรามาฟังลำโพงที่มัน high end คุณภาพเยี่ยมๆอย่างเงี้ยเราได้เลยว่าเอ้ยอะไรเราพลาดอะไรเราไม่พลาดเอ้ยอะไรตรงนี้เราดีแล้วนะหรือว่าห้องเราอาจจะขาดอะไรบางอย่างแต่ว่าอันนี้คือ low end คือเคยฟังเพลง reference จากที่นี่แหละผมยังติดตาตึงใจจนถึงวันนี้ low มันเป็น low ที่มันอิ่มแล้วมันยังมี
อืม
มันมีพลังมี punch ของ low ครับ
นี่จริงๆมันก็ติดตาไงมันมันส่งมันมาแบบโอ้นะ
ดีมาก ทรงก็สวย
ทรงมันล่ำเนี่ย
รอมีโอกาสจะได้สอยสักทีครับ
<laughs> อ่ะป้ายยากันไปครับ
ณวินเทจสมัยก่อนผมก็เป็นลูกค้าของวินเทจคนหนึ่งเหมือนกัน เห็นความพัฒนาแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงอะไรมาเยอะแยะมากมาย ในอีกบริบทหนึ่งโตขึ้น ตอนนี้เป็นลูกค้าในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ
อืม
เออผมซื้อ เอ ดับเบิลยู เอส เก้าสี่แปด ไปจากที่นี่ด้วย อีกหลาย ๆ อย่างเป็น outboard gear ก็เป็นของที่มีคุณภาพเหมาะสมด้วยราคาคุณภาพของวินเทจก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อย ๆ โดยมีบุคลากรต่าง ๆ แล้วก็คอนเทนต์ต่าง ๆ ที่กำลังจะสร้างขึ้นมา ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนด้วย ในเรื่องเล่นและเรื่องเรื่อง sound และพัฒนาวงการดนตรี
คือจริงๆสำหรับผมก็ได้มาคลุกคลีในช่วงปีหนึ่งที่ผ่านมานี่เองนะก่อนหน้านี้ได้ยินชื่อมานานมากแล้ววิถีชีวิตที่ที่เป็นเนี่ยไปทัวร์คอนเสิร์ตบ้างอะไรบ้างก็ไม่ไม่เคยได้มาเยี่ยมเยียนอะไรเลยแถวนี้ <laughs> ก็ได้มาสัมผัสเมื่อปีปีหนึ่งที่ผ่านมาก็รับรู้ถึงความเป็นกันเองสบายใจของทีมงานทุกคนมีโปรเจกต์ที่จะทำร่วมกันต่อไปเดี๋ยวจริงๆแล้วก็อุบไว้นิดนึงอะไรเงี้ยเก็บไว้คลิปหน้าบ้างอะไรเงี้ย
<laughs>
ดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งกับ Vintage Studio ตรงนี้ครับ
ตอนนี้ตอนนี้ก็ก็ทำเออเป็นสตูดิโอเหมือนกันในราชบุรีชื่อว่า Bono Studio ครับ
อ่า
เป็น engineer ทำทุกอย่างเลยทางด้าน production ก็ทำแล้วก็ทางด้านเสียงก็ทำทุกอย่างเอ่อทั้งทำเพลง mix เพลงหรือว่า live session ก็ทำได้หมดเลย ถ้าเกิดอยากเป็น feel อะไรก็ไปราชบุรี
อ่า
<laughs> เป็นผลงานการอัด อัดเสียงกีตาร์ของศิลปินต่างๆ
นี่
จริง ๆ มีมีเยอะครับน้องอิงบ้างลูปท็อปศิลปินออร์แกนิกอะไรต่างๆ
อ่า
ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
นี่
ก็ก็ลองติดตามครับชื่อ Off ทรี ดี นะครับ
ถ้าสำหรับผมก็ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ก่อสร้างเหมือนกับออฟ <laughs> กำลังทำสตูดิโออยู่เหมือนกันครับแต่ว่าก็ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เป็นห้องที่อยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยขออุบไว้หน่อยนิดนึงเก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้คลิปหน้า
เออเก็บไว้คลิปหน้าบ้างอะไรเงี้ย
แสดงว่าต้อง subscribe แล้วใช่ไหม
เออ subscribe ก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้รู้ว่ามีอะไรจริงๆจะมีอะไรสนุกสนุกกับ
อ่า
Vintage Studio อีกเยอะเลย
อืม
ในในโปรเจกต์สตูดิโอที่ผมกำลังจะทำอะไรเงี้ยครับ